สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำคลิปกินอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการกินที่แซ่บแซ่บเป็นปลาแซ่บอีหลี แซ่บแซ่บจริงๆ เพราะว่าเราสั่งไปเอาแบบเผ็ดๆ ทุกคนก็คงรู้จัก ชื่อคลิปแล้วล่ะเนาะว่าเราจะกินอะไร ก็คือส้มตำนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มี ข้าวเหนียวมาด้วย นี่ไง ซึ่งข้าวเหนียวนั้น เราเป็นคนหุงเองค่ะทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวทุกคนจะไม่เชื่ออีกว่าเราหุงข้าวเหนียวเอง เดี๋ยวไปดูคลิปที่เราได้ ถ่ายไว้เนาะว่าเราหุงเอง ในคลิปอะโชว์อย่างดีว่า ต้องหุงเท่านี้นะเท่านี้เท่านี้นะถึงจะไม่เปียกถึงจะไม่ดิบสุดท้ายไงล่ะ นี่ เปียกนิดหน่อยแต่ก็ยังกินได้อยู่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้แบบเปียกอะไรขนาดนั้นก็แบบนิดนึงเนาะ แก้วนี้นะ ก็ใส่เลยนี่ไงข้าวเหนียว นี่คือหม้อของเรา หม้อหุงข้าวนะคะ แก้วเดียวก็พอนะทุกคนเพราะว่าข้าวเหนียวมันเขาเรียกไงมันจะขึ้นหม้อมันจะ มันจะเยอะ เดี๋ยวเราไปล้างก่อนเนาะไปล้างน้ำก่อนเราต้องล้างน้ำให้สะอาดนะทุกคนอย่างน้อยสองถึงสามน้ำเนาะ ก็เอามาใส่หม้อหุงข้าว อันเล็กๆตะมุตะมิของเราเนาะ นี่ไงเราใส่หม้อหุงข้าวแล้ว ก็คือหม้อหุงข้าวหุงข้าวธรรมดานี่แหละ แบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาหุงข้าวเหนียวมันสุกง่ายแล้วก็ปิด แล้วเราก็กดตรงนี้ก่อน แล้วทีนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้วก็รอสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็มาจะมาแกะส้มตำกันนะคะนี่จานของเรา ไอจานเบลเลอร์ยังมีน้ำไปเลยเพิ่งล้างเดี๋ยวเราก็จะมาแกะส้มตำกันนะคะ อันนี้เราซื้อมาเนาะไม่ได้ทำเองเพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ค่ะยังไม่ไปซื้ออุปกรณ์ก็จะ มี มีหมึกด้วยมีหมูยอด้วยเนาะ เจ้านี้คือสุดยอดมากแซ่บแซ่บ เป็นตำแถวบ้านเนาะส้มตำแถวบ้านถุงละ แปดสิบบาทค่ะ ใช่ถุงละแปดสิบบาทไม่ได้แพงเลยนะเพราะของเขาเยอะแล้วก็อร่อยด้วยทุกคน กล้องมันก็สั่นๆหน่อยนะถือดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะ หอมมาก ในในนั้นก็คือกลิ่นตอนนี้ แรงแรง แรงคักคัก ตอนนี้คือภาษาอีสานก็คือมาแล้วเนาะ โอ้อยากให้ทุกคนได้เห็นอะ เดี๋ยวให้ดูทุกคน ไปไปไปอืม ทุกคน อยากให้ได้กลิ่น แซ่บแซ่บ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วอะ น่ากินปะล่ะ เดี๋ยวไปกินกัน มาทุกคนตอนนี้คือไม่ไหวแล้วกลิ่นมันได้มาก เราแบบลูกหลาน ลูกหลานอีสานก็ไม่ใช่แต่ว่าดูจาก ดังดูจากหมกแล้วก็คือ มีแต่คนบอกว่า ดังแม่นะดังหายไปไหน บอกว่าเมย์ไม่ได้ให้มาค่ะเมย์ให้มาแค่รูจมูกให้ใจ หยอกนะคะ นี่ทุกคนเป็นเป็นหมึกนะคะ แบบนี้แหละ ที่สังคมต้องการ มันใช่เลยทุกคน น้ำนะคะน้ำ ชิมน้ำหน่อย แซ่บอีหลี เดี๋ยวเราจะกินเส้นมันให้ดูนะเสียดายอะทุกคนเราให้ดูที่แบบเห็นจานไม่ได้อะ เดี๋ยว มีตังซื้อกล้องเมื่อไหร่เดี๋ยวจะซื้อขาตั้งกล้องนะตอนนี้ ยังไม่มีงบนะคะเป็น เป็นแค่เด็ก เพิ่งเริ่มเปิดช่องก็ต้องกับเก็บโทรศัพท์ไปก่อนเนาะเอาเท่าที่มีก่อนเราเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ นี่ เส้น รสชาติที่คุ้นเคย เป็นตาแซ่บจริงๆ เขาเรียกอะไรนะแซ่บร้ายหลายเหรอแซ่บมากแบบเผ็ดมากอร่อยมากอะไรแบบนี้ แล้วก็ เราจะลืมข้าวเหนียวเราไม่ได้นะเราอุตส่าห์หุงเองกับมือ อาจจะ เปียกนิดนิดแต่ก็ไม่ได้เปียกมากขนาดนั้นนะ นี่ไง เห็นไหมไม่ได้เปียกอะไรขนาดนั้นเลย แล้วเราก็ จุ่มลงไปใน เอ่อน้ำส้มตำเนาะแล้วก็จกเลย หล่น ทำไมอร่อยอย่างนี้ อืม ทุกคนคงนึกในใจ อีนี่ มากินยั่วเฉยเลย เราไม่ได้กินยั่วนะทุกคนเราแบบ เราแค่หิวส้มตำแล้วเราก็มา มาแบบลงคลิปเฉยๆ อืมน้อยอยู่ เราต้องถือใช่ไหม แต่เราคงต้องถือดีๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะหล่นเนาะ อดกิน คนนี่ เลยนะ อืม อะไรจะขนาดนั้น อืม ดูเหงื่อสิทุกคน ไม่ไหวป่ะ ไม่ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวค่ะ เพราะว่า อร่อยค่ะ อร่อย เราเกลียดการถือมากเลย เราอยากให้ทุกคนเห็นแต่ว่ามันก็ต้องถือแหละ ดูความถือของเรา แต่ว่าจานนี้เรากินคนเดียวไม่หมดนะ คนต้องไปแบ่ง กับ กับน้อง ไม่หมดแน่ๆ ถึงแล้ว หมูยอหน่อยหมูยอหน่อย อืม อืม อะไรแบบนี้แหละ รสชาติอร่อย ราคาไม่แพง ไม่ถึงร้อย แล้วก็ได้เยอะด้วย คือกิน กินไปเท่าไหร่ก็ ไม่ ไม่ เขาเรียกไงอ่ะ ไม่เอือน คือเออ มันกินได้เรื่อยๆอ่ะทุกคน มันอร่อยมาก แล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ส่วนใหญ่มีคนบอกว่าจะให้ทำคลิปกินเนาะ เดี๋ยวหลังๆนี้จะมาทำคลิปกินให้ดูเรื่อยๆนะคะ เหมือน คลิปก่อนเนี่ยก็ได้ทำคลิปขนมไปแล้วใช่ไหม Little C คืออร่อยมาก แล้วก็วันนี้ก็ ส้มตำนะคะทุกคน ซึ่งเป็นตาแซ่บอีหลี นี่ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบลงแค่นี้นะคะ เพราะว่าเหมือนคลิปนี้มากินชูเฉยๆอ่ะ มากินให้ทุกคนแบบ อืม มึงต้องโดนเลยแบบนี้แหละ ก็ นั่นแหละ อย่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วย ให้กันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์กันได้ข้างล่างเนาะอย่างที่บอกเดี๋ยวจะมาทำให้นะคะถ้าเกิดมีโอกาสถ้าเกิดทำได้ก็จะมาทำให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปกับส้มตำ สุดแซ่บแสนอร่อยนะคะนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย